ลาดอกนางเอ้ยทางพ่อเลี้ยงสร้างขัวแป้นน้องเจ้ากะบ่นำทางพ่อเลี้ยงสร้างขัวค้ำน้องเจ้ากะบ่ไตบาดว่าหนุ่มไทยไก่สร้างแต่ขัวไม่อ้อต่อไม่แต่มีแต่เสียนสิค่อยข้านคืบไปสัตว์บ่น้องเอ้ยผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งคือเก่าเหมือนเดิมเช่นเคยเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้พ่อเลี้ยงภูเม็งอยู่กับพ่อประดิษฐ์ผู้เขียวเราครับผมมื้อนี้เราว่าเราเอาของถือมาให้พี่ให้น้องเฮา เราว่าคือคักอีหลีมื้อนี้
ตัวย้ำเลี้ยงตัวย้ำเลี้ยง
ห้ามพลาดเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดเบิ่งเราก็เตรียมถือโทรศัพท์เตรียมโทรมาทันทีเลยเอาครับผมไปพ้อกับพ่อประดิษฐ์เลยครับพ่อสวัสดีครับผม
ครับผมสวัสดีครับผม
มื้อนี้พ่อมีจากรายการเนี่ยว่าของถือกอะ
มี <laughs> แม่ม่านกับโคมหนึ่งครับผม
อ๋อมีแม่ม่านกับอีกโคมหนึ่งอันนี้ตัวที่จับอยู่นี่เป็นแม่ม่านสิครับเนี่ย
ครับ แม่ม่านครับ
สูงหลายปานใดควายแม่นี่
ร้อยสี่สิบบวกครับ
สูงร้อยสี่สิบบวกแล้วเป็นควายสายใดพ่อ
ตัวนี้เป็นสายเพชรอุดรครับ
ครับราคาเปิดไว้หลายปานใดคันว่าถึกนี่
<laughs> เปิดไว้สามเก้าครับผม
สามหมื่นเก้าโอ้ถือของแท้พี่น้องสามหมื่นเก้าพัน
ครับใส่ง่ายๆศูนย์เก้าศูนย์สองหกสี่เก้าสี่หกสี่ครับผม
ครับผมมาที่นี่เบอร์ติดต่อได้นะครับ ครับผม ครับผมวันนี้สามารถติดต่อได้เด้อพี่น้องเด้อครับผมโอ้ควายตัวนี้ความสูงได้พี่น้องแต่ว่าเราขาดน้ำเลี้ยงเนาะพ่อเนาะ
ขาน้ำเลี้ยงขาน้ำเลี้ยงครับผม
ครับผมขาดน้ำเลี้ยงจักหน่อยหนึ่งแต่ว่าความสูงนี่ได้เลยพี่น้องเด้อเป็นควายสายเพชรอุดรว่าซั่นว่าแข้งขาลำคิงเราดีดีเด้
ครับ ครับ
ข้อกะหนาพี่น้องเนาะ
ครับน้ำเลี้ยง
หนาดีแล้วท้องท้องได้จักเดือนแล้วครับเนี่ย
ท้องหกเดือนแล้วครับผม
เอาแล้วสิออกแล้วต้องสันวางสั่นไหม
ครับ <laughs> ผสมจริงครับผม
ครับผมอ๋อพี่น้องเราผสมจริงมากครับแก้วพญาพี่น้องมีเอกสารยืนยันชัดเจนเด้อพี่น้องเด้อครับผมผสมกับควายดอนผู้ปากเป็นเอิ้นควายเผือกนี่ล่ะพี่น้องครับผมบัดที่นี่รายละเอียดของควายแม่นี่เราความสูงนี่เราได้พี่น้องครับผมเราได้ลูกมาจากตัวแล้วพ่อเนี่ย
ลูกตัวสองสิม้านี่แหละครับตัวสอง
ลูกตัวสองที่ไปที่โอ้หน้าเขาเราใหญ่ๆเนาะเอาให้เบื้องหน้าเบื้องกันนะหัวโหนกนี่ดีควายตัวนี้
ที่ไปครับ ครับกระดานเขาไง กระดานเขาดีอยู่
เอา เรามีปลายหูหักปลายหูฟอนล่ำพร้อมเนาะ
ครับผม
ครับผมอันนี้เป็นสายเพชรอุดรพี่น้องครับผมแต่ว่าเราขาดน้ำเลี้ยงจักหน่อยหน้าตาเราก็ใส่ได้ดิพี่น้องเพราะมันชิวริวขี้เล่เด้เนี่ยขัดเขาท่าหน้าท่าตาดีๆครับผมควายตัวนี้ก็โอ้หน้าพัฒนาอันนี้ราคาเปิดหน้าคอกพี่น้องครับผมราคาเปิดหน้าคอกเปิดไว้สามหมื่นเก้าพัน
ครับผม
ครับผมอันนี้บ่ทันได้ต่อรองได้พี่น้องคันต่อรองมันสิเหลือหลายปานใดล่ะเนี่ย <laughs> โอ้ยเหลือเบิ่งหน้าเหลือเบิ่งไกลๆว่ามันกุจี้มุมพี่น้องครับผม <laughs> ควายตัวนี้เป็นตาฮักอีหลีเป็นตาไปพัฒนาต่อเนาะครับเนาะ
เลี้ยงง่ายเลี้ยงง่าย
ผู้ใดซื้อไปตอนนี้คือรุ่นเลยมันบ่พอ
ครับ
ว่าสิเป็นตัวผู้หรือตัวเมีย
ตัวผู้ตัวเมียที่เพียกหรือสีดำ
ครับสีเผือกหรือสีดำมันไม่ให้รุ่นสองต่อเป็นตัวนี้
วัยรุ่นสองต่อ
ครับหนึ่งคือว่าสิเป็นตัวผู้หรือตัวเมีย
ครับ
สองคือว่าสีเผือกหรือดำครับเพราะว่าทับกับควายดอนไว้พอเขาเป็นควายดอนเด้อพี่น้องเด้อทับจริงนะครับรับประกันท้องรับประกันตำนี้พร้อมควายแม่นี่แม่นบ่ครับ
ครับผม ครับผม แม่นครับผม
บัดที่นี่พี่น้องเบิ้งลำคิงเราเด้อพี่น้องเด้อความยาวเราได้แต่ว่าเราขาดตะน้ำเลี้ยงอาจสิออกจ้อยๆจักหน่อยกับกับว่าจ้อยแห้งดอกพี่น้องครับผมก็ถือว่าซื้อจ้อยไปอ้วนละมันจังสิได้กำไรคันซื้ออ้วนไปแล้วมันจ้อยมันขายขาดทุนเด้อพี่น้องบ่มีคนมักนำเด้ครับผมบัดที่นี่ควายตัวนี้จุดเด่นๆพี่น้องครับผมเรื่องขวัญเรื่องหยังเล่าปากคอข้อปากเข็งเล่าเก่งเล็บงามแหมครับควายตัวนี้ก็เลยเนาะซื้อไปแล้วก็รุ่นเลยว่าสิเป็นตัวผู้หรือตัวเมียว่าสีดอนหรือดำอีกครับผมบัดที่นี่สิถามพ่อประดิษฐ์ว่า ผู้เจ้าของควายนี่ที่ว่าขายถึกๆนี่เอามองมักนี่ควายตัวนี้มองใดครับนี่
นนสมุดมันได้ส่วนอยู่ครับพ่อ
ครับ
แต่แค่หลังกับเบิ้งได้
ครับ
ลำคิงกับเบิ้งดีอยู่เบิ้งได้อยู่ครับยาวอยู่
ครับ อืม ครับ
บ่เป็นควายห้องเดียว
โอ้ครับผม
ครับ ครับเกิงอยู่เกิงอยู่
ครับผม
ครับ
เอาพ่อประดิษฐ์แล้วว่ามันเกิง
ขาดแต่น้ำเลี้ยงนี่แหละเกิงดีอยู่
ครับผมว่าเป็นตะเลี่ยงคือหมายถึงว่ามันสมุดสวัสดีครับผม
ครับ ครับสมุดให้อยู่
สมดุลอยู่พี่น้องครับผมความงามของควายแม่นี่ออกสีเหล้าเขาออกงามเด้อพี่น้องเด้อ
ครับสมดุลอยู่ สด
เล็บกระลาตางาม
สดอยู่
ท้องแล้ว
ขาดแต่น้ำเลี้ยง
ครับ ท้องแล้วได้หกเดือนขาดแนวขาดคือขาดตะน้ำเลี้ยงอย่างเดียว
ครับ
โอ้กับฝากพี่น้องเข้านะครับผมผู้ใดไม่หยาหลายๆเป็นตะซื้อเด้อพี่น้อง อ่าผู้เฒ่ากำลังคิดว่าถ้าผู้เฒ่าซื้อไปเลี้ยงนี่คุ้มมากเลยราคานี่เนาะครับเนาะ
ครับเลี้ยงง่ายเลี้ยงง่ายเชื่องกินง่าย
ครับ หนึ่งคือมันเชื่องสองเราก็คือได้รุ่น
ครับ ครับ
ว่าสิเป็นตัวผู้หรือตัวเมียพร้อมไหมพี่น้องความสูงก็ได้เนาะครับผมไล่หนาเล่าก็กว้าง
เป็นเสียกด้วยนะพ่อเป็นเสียกความพัดพัดเป็นพัดทกเป็นเลย
อืมเป็นเสียกแบบควายสมัยเก่าสามารถพัดจูงไปใส่จังสี่ก็ได้เลย
ครับ ไปเลยครับเป็น
โอ้ครับผม
กินยาก้อนแท้นี่ดีครับ
ครับก็ก็ฝากพี่น้องผู้ใดเบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งอยู่อยากได้ของถือเด้อพี่น้องเด้อ
กินยาเก่งไร
ปากใหญ่ปากใหญ่กินหญ้าเก่งควายแบบนี้เป็นตะเลี่ยงพี่น้องเป็นตะเชื่องครับบ่ขาเจ้าของบ่ส้นเจ้าของดอกคันจึงเสีย
บ่ครับเชียงเชียง
ครับผมเป็นตะเชื่องเป็นตะพัฒนาคันพี่น้องไปพ่อควายตัวใดที่มีกระบาลหัวแตกอยู่กลางหัวนั่นอย่าไปซื้อมันจังสิส้นเจ้าของมันสิขาเจ้าของครับผมอันนี้ก็ฝากไว้ในราคา สามหมื่นเก้าพันว่าติครับ
ครับผมครับผม
โอ้ยมาเห็นแล้วบ่ซื้อเมียบ้านแม่สิจมหมดแล้วเนี่ย <laughs> เอากระฝากไว้เดี๋ยวไปเบิ่งตัวต่อไปเลยครับผมเอาครับผมมาเบิ่งอีกตัวที่สองโคมที่สองพี่น้องอันนี้เขาเอิ้นควายขาถกดิพ่อคือส่งสูงแห้งเลยเนี่ย
ครับผมครับ
<laughs> แล้วเป็นควายสายใดครับเนี่ย
นี่เพิ่นว่าเป็นสายล้านห้าแสนครับผม
โอ้ตัวนี้งามงามพี่น้องลำชิงดีดีตัวนี้
ทำคิงดีเพิ่นตกน้ำเลี้ยง
เนาะครับผมอัตลักษณ์ก็ชัดเจนตัวเนี่ย
ครับ
โอ้พี่น้องครับผมถือว่าอัตลักษณ์ชัดเจนขนาดเลยแม่งกระบี่จับตาเนี่ยตาแต้มแก้มจ้ำข้ออ่องนี่ใส่ได้เลยพี่น้องครับผมถุงน่องขาวโอ้แต่ว่าเราขาดน้ำเลี้ยงมีลูกติดมาตัวหนึ่ง
ขาหลังบ่ได้ ขาน้ำเลี้ยง ลูกสุดนึงตัวตัวเมีย
เป็นลูกตัวเมีย เนาะครับผมเป็นลูกตัวเมียพร้อมลูกเราเป็นลูกผู้ใดก็พ่อเนี่ย
ครับ เป็นร้านร้านนี่ครับร้านในปัง เป็นร้านปัง
หลานปังแปดริ้วปลาปังแปดริ้ว
ครับ
ครับผมบัดที่นี่ราคาคมนี่พ่อว่าว่าประดิษฐ์เปิดไว้หลายปานใดครับเนี่ย
เปิดซ้ำกันครับผม สามเก้าซ้ำตัวนั่นนะครับ
สามเก้าคือกัน
ครับผม
เอาเป็นว่าผู้ใดมักแบบไหนก็คือให้เลือกเอาเลยต้นเนี่ย
ครับครับ
ผู้ใดอยากได้เอาไปรุ่นควายดอนก็เลือกครบตัวแรก
ครับผม
<laughs> ผู้ใดอยากได้ซื้อไปเรามีลูกติดน้ำ
ครับ
ก็เลือกโคมนี่เนาะ
ครับผม
สามหมื่นเก้าพันพี่น้องป้าดพี่น้องครับความงามขัดควายตัวนี้เต็มมากสิเป็นตะเบิงแห้งเพราะว่าโค้งสร้างเล่าดีสูงร้อยสี่สิบรับประกันไว้ร้อยสามสิบเก้านี่แหละเนาะครับเนาะ
สามหมื่นเก้าพันครับ ครับผม
ครับผมแข้งขาลำคิงแล้วดีดีได้พี่น้องควายตัวนี้ก็เลยแต่ว่าเราก็สิขาดน้ำเลี้ยงคือกันเพราะว่าควายออกมาจากหมองเดียวกัน
ครับ
ซุ่มบักกินตะฟางตอนนี้ <laughs> บ่มีโอกาสได้กินหญ้าจักเทีย
กินจะฟางครับ ครับ กินฟาง
เอามาเบิ่งด้านหน้ามันกันนะครับเบิ่งหน้าเขาโอ้ยหน้าเขาพี่น้องครับผมเขาลักษณะเขาคล้ายๆเขาคันชิ่งแหละพี่น้องครับผมแต่ว่าบ่แมนเขาคันชิ่งนะครับผมคล้ายๆเขาคันชิ่งมันสิออกไปทางเขาวงเดือนมากกว่าหัวโหนกดีครับผมเป็นหัวหมอท่องควายตัวนี้ครับผมมีขวัญทุ่นเขาขวัญเท้านางจ่าพี่น้องครับผมใบหูหักปลายหูหักปลายหูฟอนล่ำโอ้อันนี้ใส่ได้เลยครับลำคิงแล้วดีดีแล้วขาดน้ำเลี้ยงบักย่างคักเลยเด้นี่เนาะครับผมความงามนี่บ่ต้องสืบพี่น้องขันควายตัวนี้อ้วนมากนี่ราคาบ่เป็นแบบนี้เลยล่ะ
ดี น้ำเลี้ยง เล็บใหญ่ดีดีป่ะเล็บ ตีนใหญ่
ไม่ลูกติดมาตัวหนึ่งเป็นลูกตัวเมียเดี๋ยวเสียให้เบิ้งลูกเด้อพี่น้องเด้อลูกลูกเราก็ตกน้ำเลี้ยงคือกันพี่น้องเด็กน้อยก็บ่ได้กินหญ้าคือกัน
อ่าลูกตัวน้ำเลี้ยง
<laughs> กินแต่เฟี้ยงคือกันแต่ว่าควายน้อยตัวนี้ขวนเต็มอยู่เนาะ
<laughs> ครับ
ขวนหลายแห้งพี่น้องครับผมขวนหาบเงินหาบทองขวนบันไดแก้วเราก็มีครับผมโอ้แข้งขาล่ำคิงนะครับผมแต่ว่าเราตกน้ำเลี้ยงคือกันกับแม่ผู้แม่ก็ถือลูกกินนมอยู่บัดที่นี่บ่ได้กินหญ้าบ่ได้กินแตะฟางก็เลยขาดน้ำเลี้ยงแต่ว่าราคาเป็นตะเอาเป็นตะพัฒนาต่ออยู่พี่น้องครับผมหน้าเขาเรางามหัวเราโหนกดีควายตัวเนี่ยความสูงเราก็ได้เราเป็นสาย
สายล้านห้าแสนครับพ่อ
ล้านห้าแสนวันนี้ครับเราได้ลูกมาจากตัวเราก็พ่อเนี่ย
ครับผม ลูกตัวแรกนะครับผม
เอาเป็นควายลูกแรกเลยติครับนี่
ครับผมลูกตัวแรก
ว้าพี่น้องขนาดควายลูกแรกได้นี่ครับผมนอความสูงขนาด
ตัวแรก ครับ
ควายลูกแรกสูงร้อยสี่สิบครับผมควายลูกแรกสูงร้อยสี่สิบอนาคตความสูงไปได้อีกบักหลายหนึ่งเลยพี่น้องครับผม
อยู่นี่อยู่นี่
วันที่นี่สิถามพ่อประดิษฐ์ว่าที่ว่าถึกๆนี่ชุดนี่นี่เป็นตาซื้อหม่องใดบ่เนี่ยเอาครับนี่
ควายมันสดครับผม
ครับผม
สดเพิ่นเพิ่นได้ลูก
ครับ
มาตัวตัวแรก
ครับ
ตกแต่น้ำเลี้ยงครับผมตกแต่น้ำเลี้ยงครับ
อืมครับ พ่อประดิษฐ์เล่าว่าหนึ่งคือได้สด
ได้สดครับผม
ครับผม
ครับ
แนวที่ติตีคือติตีแต่ว่าขาดน้ำเลี้ยงอย่างเดียว
ตีได้เป็นไฟ
<laughs> ราคาก็ถือว่าเป็นตะฟังพี่น้องครับผมเอาเป็นว่าผู้ใดสนใจโค้มใดตัวใดนะครับผมอยากได้ก็ให้โทรมาคุยกันหรือจะมาชมตัวจริงมาเอารถมายกเอารถพี่น้องนี่สองชุดนี่ขันยกไปเลยแห่งสินเลยลดราคาอีกนะครับเพราะว่ามันส่งหม่องเดียวพี่น้องครับผม
ครับผม ครับ ครับ ยกคู่เลย ครับมัน โซ่มองเดียวค่ารถกระถึก <laughs> ครับ
ครับค่ารถมันถึกลง ก็เลยได้แบ่งพี่แบ่งน้องเฮานี่แหละพี่น้องครับผมซื้อควายซื้อแบบนี้แหละไปพัฒนาต่อนะครับลงทุนหน่อยๆแต่ว่าเวลามันได้มามันคุ้มหนึ่งคือมีลูกติดไปพร้อมลูกก็เป็นลูกตัวเมียพร้อมเนาะพ่อเนาะครับผมก็ฝากพี่น้องเด้อครับผมผู้ใดอยากได้ของถือไข่ฟ้าวโทรมาครับผมสิบห้านาทีขันบ่โทรมาภายในสิบห้านาทีที่ว่าสิบ่ทัน <laughs> ครับผมก็ฝากพี่น้องไว้ครับผมเอามื้อนี้ทีมงานของพ่อเลี้ยงภูเม็งก็ขอขอบคุณพ่อประดิษฐ์นะครับที่เอาของถือมาแบ่งพี่แบ่งน้องเฮานะครับผมเอาสำหรับมื้อนี้ขอบคุณพ่อขอบคุณครับ
ครับ
ครับผมก็ฝากพี่น้องเกษตรกรผู้เบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งคือเก่าเหมือนเดิมเช่นเคยเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดเบิ่งแล้วอยากได้ของถือก็ให้ฟ้าวโทรมาหาพ่อประดิษฐ์เล่านะครับเพราะว่าหนึ่งคือมื้อนี้เราจัดมามีแม่นางนะครับที่เป็นแม่แรกกับท้องใหญ่แล้วนะครับผมก็คุ้มแล้วก็ตัวที่สองชุดที่สองก็ถือว่าราคาเป็นตะฟังแห้งนะครับราคาสามารถจับต้องได้นะครับก็ฝากพี่น้องผู้ใดเบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งอยู่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญคือฝากกดติดตามเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็ขอขอบบุญขอบคุณพี่น้องผู้ใดเบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งอยู่ครับผมขันเลี้ยงควายดอนก็ให้เป็นควายเขาค่ำเลี้ยงควายดำให้เป็นควายเขาแก้วเลี้ยงใหญ่แล้วให้ขายตัวละล้านสองล้านเด้อพี่น้องเด้อเอาสำหรับมื้อนี้ขอบคุณครับผม